馴染みはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してて。
สวัสดีครับ พบกับช่อง TR Channel ครับผม วันนี้อยู่กับทางด้านของ TR Tournament Season ที่
เอามาดิ
2 นะครับผมเป็น Grand Final ครับ
มีคิวแล้ว
ก็เป็นทางด้านของมุราคุโมะปะทะกับ Dimension Police ครับผมก็ สำหรับใครที่คอมเมนต์ไว้นะครับ คลิปนี้ก็ จะ
ก็
ดูกันว่าใครที่จะชนะไปครับผม แจก 3 รางวัลครับ มีการ random โดยแอดมินเอกกี้นะครับผม
อ้าวไอ้เหี้ยกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเหรอ แอดมิน VF นี่แหละ
กูเหี้ย
3 รางวัลนะครับผม เป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ลายขำๆเนาะ เอาไว้ปั่นเพื่อนนะครับ เราไว้อุดหนุนกันด้วยนะทุกคน
เฮ้ยสลิปซุยเซสวยว่ะ
อะไรยูเซ
ซุยเซ
อ๋อนู้ยูเซ
เอางั้น
ก็รับชมกันเลยครับผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ Monitor Card Shop นะครับผม มาครับ รอบชิงชนะเลิศครับผม ทุกคนตั้งตา
อ๋อ
นี่ได้อยู่
ลอยคอและรอคอย
ไม่ได้
เอาแล้วครับผม มีการ skull gate กันหรือเปล่าครับ
ไม่ได้
turn นี้ เกมนี้
คือ ผมจะให้
ให้
ให้ตังค์
เกียร์3
โอเค
ไว้นี้ครับผมเป็น
อืม
ตัวเริ่ม
ครับผม
ใครเริ่มก่อน
ผมมองว่าเป็นทางด้านของมุราคุโมะที่เริ่มก่อนแน่นอนครับผม
งั้นก็ชิบหายเหมือนกันนะ
งามไส้
เอาไปเลยครับ เปิดครับ ใครจะเลือก โอเคครับ
อ้าว
เดียวผม
เป็นทางด้านของ
อ้าว
Dimension ที่เริ่มก่อนครับผม
ไล่เป็นทวินออเดอร์จั่วผ่าน
ควิกชิล
คลิกชิวเพื่อนหน่อย
เชิญจั่ว โอเค
ควิกชิลน่าอยู่ในนั้น
เปิดมาครับ
อ้าวจัดไปจัดไป
เป็นทางด้านของ G Assist ครับผม
คุยกันได้
อ่ะ
โอ้เจอใบสุดท้าย
คลิกชิว
โอเค มีควิกชิลได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ซึ่งผมก็ได้ซื้อสลิปใหม่เลยอีกห้าลาย
ใครถาม
เอาบอกเฉยหมดไปเยอะไอ้สลิปเนี่ย
อ่ะ เลยแล้วก
หนึ่งใบครับ
็
ใบหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะคือ GS เนี่ยคือมันต้อง GS เลยหรือว่ามันต้องไลฟ์ก่อนแล้วค่อย GS
เกียร์ซิเลย
เพราะถ้าอย่างนั้นล็อกชิลมันใช้ไม่ได้นะ
งั้นก็เอาไปที่บนมือก่อน
โอ้ย
ถ้าตามคอนเซ็ปต์ก็ตามนั้นนะ
อืม
เอาแล้วครับ
โอเค โอเคสามเพียบเลยเหี้ย
จั่ว
จวดจาก skill เกตหนึ่งครับผม แล้วได้ quick shield นะครับ มาครับ
8,000
8,000 ตีครับผม
มิด
มิดครับ
คีออแวนข้ามเลย
เตรียมตัวส่งคีย์ครับผม เสื้อไอ้น้องบีมนักโมคีครับผม
ใช่ไลฟ์เป็น
เพเดียมเอส
แพลตินัมเอสบวก 5,000ก่อนเลยแล้วค่อยถาม
บวก 5,000
เอาไปครับผม มือพระเจ้า
ไดรากอนโซบาบวก5,000
20
บวกหมื่นไปเลย
เปิดเป็น 11,000
อ้าวไอ้สัตว์
เอา
อะไรของมึงครับเนี่ย
อ๋อ
รอบชิงเอามันสมกับรอบชิงหน่อย
ไม่สมเราจะเปิด
ไม่สม
เมาอีกหนึ่ง
มาละ
ไม่สมแต่เกตหนึ่งนะ
เมาอีกหนึ่ง
แวน
10,000ครับ ขอ5 บาท
5 บาท
20,000
มาปังกัง หรือเปล่า
20,000ไม่กลับ
คิพลัง
ไม่มี
เป็นไดไลเนอร์ครับผม
คิอ๋อ
อ๋อคีฝั่งนู้นเหรอครับผม
ผ่าน
เนี่ยผมบอกแล้วไงว่าน้องบีมนักโมคี
ในตำนาน
รอยอนตัวตึงครับรอยอนตัวตึง
ไลท์
ร้องสองคนเลย
กูก็ร้องมึงก็ร้องร้องคู่
ร้อง
คนดูถึงกับร้องว่าไอ้รอยอนใส่คี16ปะเนี่ย
<laughs>
ก็คอมเมนต์น่าจะคลิปล่าสุดมั้งอะ
9,000เข้าเลยเข้าเลย
ไอคลิปล่าสุดของ
เจอเข้าไป
บอร์ดครับผม
ทัวร์นาเมนต์
ไม่ฮิตครับผม
ไอทัวร์นาเมนต์ของไอเนี่ยเอาความมั้งถ้าจำไม่ผิด
จั่วจาก skill ไอ้จั่วจาก turn แล้วครับผมไม่จั่วจาก skill เฉย
ไลท์
ไดไลเนอร์ครับ Imaginary Gift
อื
for two
ม
หรือเปล่า
วัน
เอา one เนาะว่า two
วันก่อน
มันน่ะมีอยู่
อืม
skill บอกครับ
ไม่มีบาร์ให้เล่น
อ๋อ
อืม
เอาละครับนั่งหงอยเหงาเป็นเต่างอยนะครับตอนนี้ครับแอดมินหาตีครับ10,000ขอ 5 บาทครับ
แวน
เข้าเข้า
23อันเนี้ย
แอดมินบีมครับ
ทีเดียว 23แบบเกี่ยวกาดครับผม
เกียวกราด
อืม
เอาละครับต่างคนครับต่างอยากจะชนะเพื่อรอบชิงชนะเลิศครับผม
อืมเข้าไป
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
คิพลัง คิพลังไม่ออกครับผม
ไม่มีไม่มี ผ่านผ่านผ่าน
เบลมาลุ
แล้วครับผม
ไม่เกินตัว
รับโถมเว้ยรับโถมเว้ยรับโถม มันมาแน่ นี่ไง
เคียวกาครับ Imaginary Gift Excel 2 โจทย์การ์ด1ใบจากความสามารถ Excel 2
ติดบูชีพเอาวะ
นี่ก็มองติดจะให้ติดให้ได้เลย
เราไม่รู้ว่าไอ้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เออ
ลองเป็นเฮียกิโวครับ
เถียงอะไรกันเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้คุณสามารถกรอบได้แค่2กับ3นะครับ
อือฮึ
อือฮึ
อืม
มันก็น่าจะก๊อปสองไม่ก็สามเนี่ยแหละไม่น่าเกินกว่านี้
เอาละครับคิดดีๆนะครับการตัดสินใจของคุณ
อ๋อรู้ละ
โด
เรียกจานหนูครับ
จานหนู
อ่าตาหนูก่อน
จานหนู skill ครับ counter blast 1ครับเรียกตัวเองครับผมลบ 4,000 ขอลบ10ไปลบ 4,000 หน่อยครับ
มีบอกให้นะไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่เป็นไรครับ จำเอาเองนะครับ
อืมฮึ
ดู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 เธอทำ วางตรงนี้ใช่ไหมครับไม่เลื่อนแล้วนะโอเคครับ
โอเค
อืม
อืม
โอเค
อืมอืมอืม อืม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 
แล้วก็ skill ของเฮียกิโวครับ counter blast 1ครับผมสามารถ
เฮกิโอหรือเฮียวงะ
นะ
เดี๋ยวนะ
เฮียวงะเฮียกิโวเฉย
ไอ้คิวอีก
อืม
ตัวนึง
สามกับอันนี้ใช่ไหม
3 กับ2ครับ
ใช่ สามกับสอง
จะตัวอะไรล่ะครับคุณยังจะต้องคิดอยู่หรอครับผมแต่แด
มาแล้วมาแล้ว
น เอาละครับ trigger ใบเดียวทำให้
โอเค
Dimension รอดได้นะครับผม
ออโตบาร์
อืม
แต่ทางที่ดีก็2ใบไปเลยครับผม
ใช่
อยู่
เฮียกิโวครับผมก๊อปชื่อตัวมันเองครับ ใช้เรียกตัวมันเองไม่ก๊อปชื่อตัวเอง
อืม
ลงมาครับบวก 15,000 ใบที่ชื่อเหมือนกันยกเว้นตัวมันตัวนู้นครับ
หนึ่งหมื่น
ใช่
ที่เรียกออกมา
แล้วก็
ขอใบหมื่นนะครับห้าห้า
แสดงว่าไอ้อุ้ยสลิปแตก
มันแตก
เอาละครับแอดมินหาซื้อใช้เลยครับผม
มันแตกนานแล้ว
เอาเหรอ
อืม
มาการ์ดด้วยเนี่ย
นี่ไม่บวก
ไม่บวก แวนบวก
ไม่บวก
แต่อีกหมื่นนึง
เตรียมแจก5,000รอได้เลยน้อง
อืม
เดี๋ยวว่างๆไปทำใหม่บ้าง
เอาละครับผม
5,000กับ10,000อยู่ด้วยกัน จะได้หาง่าย
อืม
Battle Phase ครับ
20
24 skill ครับผม
บวกโซบาสหนึ่ง
soul blast 1 ครับบวก5,000 ชื่อตามชื่อเหมือนครับไม่บวกดิ
ไม่ไอ้นี่ไม่บวก
อืมบวกเก้า
โอเคเฮกิโบวกปะเอ้ยไม่เฮกิโบเนี่ย
อันนี้ไม่บวกไม่บวก
ไม่บวก แวนไม่บวก
เอาไม่บวกเหรอ
บอกเลยว่าเรียนะ
ตีเท่าไหร่
เก้า 29
ชื่อการ์ดเหมือนกับแวนการ์ด
29ครับ
เรียกการ์ดทั้งหมดโอเค
29ไอเลนนี้เท่าไหร่
อันนี้ เป็น22 27 35
โอ้
เอ้ยเพิ่ง
ย
เจอ35
แค่นั้นอย่าลืมลบ4,000นะ
อืม14ครับ
มาครับดอกแรกปล่อยครับโอ้โห trigger ไม่ออกครับแอดมินฮาร์ดครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
แวน
22ครับ vanguard
22
แอดมินฮาร์ดบอกว่า
เข้าเข้าเข้า
ไม่ป้องกันครับเช็ค damage แห่ trigger โอ้โห
คิแวน พลังนี่
คี van พลังข้างครับ
โดนโมคิเล่นเนี่ย
ใบต่อไปครับ
ตีข้าง
โอ้ยแอดมินฮาร์ดลอง
คิแวน
บอกแล้วของจริงเท่าไหร่วันอะไรไหน
พลังให้แป๊บนึง นี่จะเป็น
เป็น ไอ้
32 42 44
ลบ4,000 ด้วย
44 อันนี้45
อ่ะ
54
ลบ4,000ยัง
ลงไปแล้ว54
คีพลัง
เดี๋ยวนะมึงโดนกี่คี
อ๋อ
สาม
3
อ๋อไอ้เหี้ย
1 2 3
ตึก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 
เอาแล้วครับไปใต้กองครับ
อ่ะ
ตามกฎหมายประมวลรัษฎากรครับ
โอ้ ย อืม ทำไมกัน
เท่าไหร่นะ45 ป่ะ
สอง แป๊บนึงนะไปก่อน13 32นี่32 37บวก8,000
45
อืม
ขออะไรวะ
45ขอ 35,000ครับเป็น48 skill ไดไลเนอร์ครับเกรด3ทุกใบมี shield บวก10,000ครับ
อืม
อ่ะเหมือนที่นี่เลยนี่เป็น42
5
52 บวก 4,000
1 damage ครับ
ว่า
54
เอาแล้วครับตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแล้วสำหรับด้านของ
โอ้ย
Dimension Potis
โดนไอ้บีมโมคิเล่นและสกิล
skill ครับผมไดไลเนอร์ counter blast soul blast ครับเปิด7ใบครับถ้าเอาเกรด3ขึ้นมือครับ
เอาไม่ ไม่เละละตีเตียง
อืมอืมอืมเจ็ด
เข้าเกรด3ขึ้นมือบวก20,000บวก cri ครับผม
สองมือบุกคิ
เอาเป็นทางด้านของไดโนเสาร์นะครับผม
ไดโซลัส
ก็เล่นไดโนเสาร์
ก็น่าแต่ไดโนเสาร์
นี่โดดได้ใช่ไหม
โดดได้
ก็ได้
โดดไลท์
เอาแล้วครับตอนนี้จะเป็นพลังอยู่ที่ 43,000 ขาดอีก 5,000 ครับ
ไอตัวโดดมาเป็นขีดไหมบวก
ไม่บวกไม่บวก
ไม่บวกโอเค
ครับเป็นไดเบฟครับผม และกาดเทิร์นนี้ขอ2ใบหน่อยสิ
ไดมารีน เดี๋ยวนะ
อืม
โทรพอไหม คำนวณดีๆนะจ๊ะ มันปิดคุณได้เลยนะเว้ยผมบอกคุณแค่เนี้ย มีบอกจริงเหรอ
อืม อืมอืมเชื่อ
เอา
บวก5,000เอา
บวก 5,000 จาก skill ของไดเบฟหรือว่า
มันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเมื่อกี้ทิ้งไปกี่ใบใบหนึ่ง
ตัว ทิ้งไปเป็น
เอาเป็น4ตอนนี้ก็ 48,000 ไม่ได้ใช้เทคตัวนั้นใช่ไหมเกตหนึ่งไอ้ที่กัดคอ2ใบ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
โอเค
ไม่ใช่ก็กลายเป็น
Battle Phase ครับ ใช่หรือเปล่า
ตีไปก่อนเลย2 ที
จะเป็น 48,000 56,000 ป่ะ
นี่
ใช่
สองอัน
อันนี้สตาร์ท23อันนี้สตาร์ท28
ลบหมื่นสามตัวด้วย
ครับผมลบเป็นทางด้านของ
โอ
ลบหมื่นค้รับก็จะเหลือทางด้านของ5646ครับ
สี่หก
เดี๋ยวโดดได้อยู่
ก็ยังโดดได้อยู่
อืม
อ้าว
กาดไหมมึงอะ
แล้ว
กาด
ยังโดน2ทีอยู่นะอย่าลืมว่าเนี่ย
หนึ่งสี่หก
32ครับตอนนี้
สอง
นับให้มันด้วยนะ
เดี๋ยวนับเองมึงจำของมึงไว้กูนับให้มันให้
เออ
47ครับได้หนึ่ง
สี่สิบเจ็ด
อีก12,000ได้ครับ
อืม
2ได้ครับ First Check ฮิวก่อนเลยครับรีบดึงอย่างรวดเร็ว
มือเหลือ
มือเหลือหนึ่งสองสามสี่ใบ
4ใบครับ
ออแวน
เรียบร้อยครับ
อุ้ย จบการต่อสู้ที่โจมตี
ได้การไลท์
ไม่มีการไลท์
ประมาณหนึ่ง
โดดตูมพิกาจู Imaginary Gift Ford Ranger Raptor ก็ยังกลับมาเล่นได้อีก
ฐานะบวกหมื่น
นะบอกมือ
มันลบมันเมื่อกี้มันลบ 5,000 ใช่ไหม
ลบหมื่น
ลบหมื่นเนาะ
อืม
ก็แทนที่มึงก็ไม่ต้องเอาหมื่นเข้ามามันก็ลบไปเลยก็ได้
เออไม่ต้องหมื่นเข้ายกเว้นแวนเพราะว่าแวนมันไม่เกี่ยวแล้ว
เท่ากับหาไอตัวไดซอไลท์ก็ตีแค่13
อืม
สาม
เท่าเดิม
อืม
มาครับ
อ่ะ 13
13ขอ 5,000 ครับ
15,000
สกิลทำงานบ้านหนึ่ง
ไดซอรัสครับผมถ้าแวนเกิน35ครับ
เกินปะวะ
23 33 43ป่ะแป๊บนึงนะไม่เกินดิ เฮ้ยแป๊บนึง
มันไม่ได้ลดลงนะ
มันสตาร์ท33 43 43เพราะถ้าฟอส2ใบแล้ว53
เออ อืม60,000บวกได้
บวกหมื่นบวกได้ครับเป็น
เอาตี
53 3ได้ครับ
นี่เท่าไหร่
อันนี้ก็
ใบนี้ 20,000 30,000 38
38ใช่เพราะว่า หักอันนั้นไปแล้ว
โอเคไม่กัดแหวน
3ได้ครับ บอร์ดครับบอร์ดครับเรียบร้อยครับบอร์ด
ชิรายุกิ
เอาแล้วแอดมินฮาร์ดโต
จั่ว
มันก็สายหัวเลยฮะ
เอาละฮะ 38,000ครับ
มือเหลือ
โจมตีใส่
มือละสาม
แซงเฮคิวโบ
อืมตัดไป
เพื่อต่อตัวเล่นไหม
เอาแล้วครับตัดตัวเล่นครับเพื่อทำให้ทางด้านของ
มือเท่าไหร่
มือมี 8
อืม 30,000
เป็น
42 นั่นเท่าไหร่นะ
42 438
38
42
โอเค
อ่าฮะ
ตาแอดมินบีมครับ จั่วการ์ด1ใบจากความสามารถของผู้เล่น และเขาจะทำไงต่อครับสำหรับ turn นี้
โอเค อืม
คุยกับใครวะ
อืม
คุณสามารถก๊อปได้1 2 3กับฉลามขึ้นบกนะครับ
กูว่ามองมองไอ้คอมยังไงไม่คุ้ม
ตึงๆกันไปครับสำหรับคลิปนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ
อืม
ผมก็ลุ้นนะครับ
มือเท่าไหร่นะ
รุ่นว่ามือ
ลุ้นว่าคลิปต่อไปคลิปอะไรครับ
ไม่แปด
แปด เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
เทคของเฮียวกะใช่ไหมครับ
หิมะอ่ะ
ครับผมกลับได้1 2 3ครับ
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
ยังต้องเล่นก่อน
เล่นไปก่อน
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ไปคุยกัน หยอกหยอกหยอก เอาละครับแอดมินบีมจะเลือกเป็นทางด้านของตัวอะไรครับตัวที่ลงมาจะเป็นชื่อเหมือนแวนครับผม มองไปทางด้านของจุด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 ครับบอกไม่ได้ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ครับมีคนหิวน้ำครับกำลังกระดกน้ำอยู่
spoil <laughs> spoil ทำไมเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
ลงเป็นทางด้านของตัวอย่างตี14ครับ
อ๋อ 44
บวก 5,000
ตอนนี้ตี 19แล้วไม่ตี14แล้ว ตัดไหมครับ อยู่ที่การตัดครั้งนี้ของแอดมินฮาร์ดครับ
โอ้ยเด็กมันเนาะเด็กจับ ขอโทษนะคือจับอะไรแล้วแม่งแบบคีย์ตลอด
อ๋อปกติครับกูก็โดนมาแล้วครับ
นี่ให้ผมเสริมไหม
เสริมอะไรครับ
เสริมอะไร
เสริมดวงบอร์ดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไปอยู่ที่ผู้เล่นครับอย่ายุ่งครับกรรมการเงียบๆครับ
อืม
ยอมนะยอมนะ
อืม
เอาแล้วครับ
20หมดเลย
โอเค
โอเค
Battle Phase ใช่ไหมครับ
ห้าบัตเทิล
ครับผม
บวก5,000 19
19ครับขอหมื่น
เก้า
มือแอดมินฮาร์ดสวยมาก โอเค แวนการ์ดจะตีอยู่ที่
20
20ครับ
ข้างๆเท่าไหร่
20
ขอครั้งละหมื่นหมด ปิดไม่ได้แอดมินบีมโดนนะครับแอดมินบีม
อืม
มีการ์ดกลับมานี่ป่ะ การ์ดเคลียร์มันป่ะล่ะ
พีจี
ไม่วัดแล้วครับผม บอร์ดครับใบหนึ่งบอร์ดครับผมโอ้โหอาจารย์หนู
เอ้ย บอดสักที
อืม20
ขอครั้งละ10,000ครับ
50,000
ทิกเดียวเงียบจบ
ดอพลังดอพลัง
เรียบร้อย
ร้อย
ดอพลัง
อ่า หมดดวงกูแล้ว
โอไมวะโมชินเด
เอาแล้วครับ final turn ครับผมและแน่นอนครับใบนั้นก็คงจะต้องเป็น อย่าสั่นดิ มือมันสั่นอะ อย่าสั่นดิ
เกรงฟอสให้ ข้าง
ตัวมันบวก10,000เอก
ตัวมันมือเฉยๆ
ไม่ได้จำอะไรใช่ป่ะ
ไม่ได้จำ
ใช่
33
มาแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่
มาแล้วครับ อ๋อนี่คือหาคินับ trigger critical ใช่ไหมครับ
อืม
โอ้ยกาดขอสองใบ
ในมาริน
การ์ดขอ 2ใบครับ
ถ้าจะการแวนขอ2ใบ
แล้วก็เทคตัวล่างครับห้าม intercept
เดินทั้ง turn ห้าม intercept
เฉพาะแวนใช่ไหม
ใช่ใช่
แอดมินบีมครับ trigger ที่คำว่า heal เท่านั้นครับใบที่6คุณจะสามารถรอดใน turn นี้ได้
มือเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสาม
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นลุกได้อีกนี่หว่า
อืม
แยบ20,000
ขอ10,000ครับ
ขอหมื่นก็ขอสองใบ
ขอเฉพาะแวน
ไม่เฉพาะช่องแวน
ขอเฉพาะแวน
อ๋อ
แวนขอ2ใบ
ปล่อยแล้วอ่า
10,000 ครับ แล้วเป็นทางด้านของแวนการ์ดตัวนี้
เอาต่อ
ไม่
การ์ดขอ2ใบเอาไงครับ
เดี๋ยวนะ มือเหลือ2ใช่ไหม
แพลตินัมเอส ซัดหน้ามัน
สัตว์หน้าโซบาสบวก 10,000บวกคี
บวกหมื่นบวกคี
38ครับ
38 2คี
แปด
ห้าม intercept
วอลชัว
เอ้ยโชว์แบนไอ้สัตว์ เอ้ยเออ
ก็2คีไงก็ตี
เฉพาะไปอะไรห้าม intercept อยู่แล้ว
intercept ครับอยู่ทั้งสนามครับ
เออเออ เออใช่ใช่
อันนี้38 2คี
กระจบกันไปหรือเปล่าครับฮิวไปที่6เท่านั้น
ไม่ใช่เอเมนเอครับผมเอไม่ได้
แอดมินบิม เรียบร้อยครับผม
เอ้ยเอ้ย รอดจากคีได้ยังไงวะเนี่ย
ก็เป็นทางด้านของ Dimension ที่ชนะไปครับผม
โอ้ยเรื่องมาตรงนั้น โอ้ยบอดด้วย
โดยแอดมินฮาร์ดคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ โบกี้
แชมป์ซีซั่น2อะ
เหนื่อยว่ะซีซั่นแรก
ใช่แชมป์ซีซั่น 2ซีซั่นแรกก็
เขาไปเขาเหมือนกันนะผมแกนบูใช่ไหมครับไอ
เออ
ใช่ครับ
พีผม
ซีซั่นนี้คือเหนื่อยกว่าเยอะเลย
ถ่อมตัวถ่อมตัวถ่อมตัว
บอกจากใจเลยนะ อย่าเจอบีมเลย
นักเช็คโม้ครับผม
ตอนเล่นกันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยวะ
เออ เล่นกันคือเล่นบอลปกตินะที่กอง trigger ออกปกตินะแต่แบบ
ตอนอัดเป็นร่างทันทีครับ
เคลียร์ไซคอเรียทำงานแล้วผม
รอย่อ2ทีคีคีแล้วก็คีคีใส่หน้าวีเวฟคีคีใส่หน้าผมแล้วก็มาคีคีใส่หน้ารอบชิงขอบคุณครับ
อ่า ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
เออ เหนื่อยวะ
เดี๋ยวคนที่เมนเข้ามานะครับเดี๋ยวพวกเราก็ไปทำเป็นวงรอให้นะครับแล้วก็รอติดตามได้เพจ TR Channel นะครับผม
แนว
เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันนะครับผม
อือฮึ
ก็ลิงก์เพจจะอยู่ทางด้านของ description นะครับก็ไป กดติดตามกันได้นะครับผม
ส่วนเพจร้านมอนิเตอร์ก็ทิ้งอยู่ในลิงก์เหมือนกันนะครับผม
จะอยู่ ใช่แล้วก็
description
ฝากอุดหนุนทางด้านของสติ๊กเกอร์ไลน์อย่างของ
อย่าง
TR ด้วยนะครับผม
หน้า
เราจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ ได้ description นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ครับผม โอเคครับ
หน้าผมนี่เขาเรียกว่ากวนส้นหน้าครับ
คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพวกเรา TR Channel ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายที่ปิดโปรเจกต์